หน้าตาก็ดีแต่ใจเธอมันเสียขยะคงเต็มล้นในใจ จะตักจะเตือนก็คงจะสายเกินไป อาจเพราะเป็นเวรเป็นกรรม หน้าตาก็ดีทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันบอกตรงๆว่าเสียดาย
สวัสดีครับ แหมไม่ได้เจอกันนานนะกับ อืม เอ่อ Secret of ก็คือเป็นแบบว่าวิธี การเล่นเพลงที่ที่ผมชอบนะครับ เอ่อ คราวนี้ เกาะกระแสนิดนึง เอ่อเป็นเพลงประกอบละคร เอ่อเรื่อง ทองเนื้อเก้า เป็นเอ่อตัวเพลงเนี่ยจริงๆชื่อเพลงหน้าสวยใจเสียนะครับ เอ่อร้องโดยคุณเต้น ทีนี้ จริงๆไม่ได้ติดละครเลยนะ ไม่ติดเลย <laughs> ไม่ติดจริงๆ <laughs> เพลงมันเพลงมันดังเพลงมันเพราะแค่นั้นเองครับ แหมโกหกหน้าด้านๆเลย ก็ชอบอะครับชอบชอบละครด้วยแล้วก็ชอบเพลงด้วย คือฟอร์มฟอร์มเอ่อ เอ่อรูปแบบของเพลงเนี่ยมันมันเป็นแบบถ้าสมัยก่อนเขาเรียกบัลลาด บัลลาดแบบ สมัยก่อนจะเป็นพวก hair band อะเนาะผม หัวพุดเดิ้ลเงี้ยนักร้องผมฟูๆเป็นหัวเหมือนหมาพุดเดิ้ลแล้วก็ร้องเสียงสูงๆแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า ในยุคสมัยนี้ก็จะ เหมือนกับทำย้อนยุคไปถึงตรงตรงนู้นเพราะว่า รูปแบบของคอร์ดที่ใช้รูปแบบของ วิธีการเล่นกีตาร์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้เทคนิคที่ ใช้กันในยุคนั้น เอ่อเริ่มต้นเลยในช่วงแรกของท่อนลีดนะครับ ก็จะมีเป็น เหมือนกับเป็นช่วง ออเดิร์ฟก่อนลีดก็จะเป็นเอ่อ หรือว่าจะเล่น เอ่อพอเข้าตรงช่วงลีดหลักก็จะ bending เอ่อเพลงนี้จริงๆอยู่ในคีย์ D minor นะครับคีย์ D minor ก็ bending โน้ตจากเอ่อ G ขึ้นไปที่ A สังเกตการขยี้สายเขาจะคนที่อัดกีตาร์คนนี้เขาจะขยี้แบบ มีมีวลีที่ น่าฟัง ก็คือไม่ใช่แบบว่าเอ่อ หรือว่า เขาจะเขาจะทิ้งทิ้งให้โน้ตมันมี มีสเปซของมัน ลักษณะประมาณ อ่าก็ก็ขยี้เล็กๆแล้วก็ลูกต่อไปก็จะเป็น ก็อืม ต่อจาก เป็นลูกใช้ มือขวา tapping อ่า มือขวาก็ tapping ไปที่ โน้ตตัวเอ่อตัว F นะครับของ ของอีก octave หนึ่ง ที่เอ่อสูงกว่าที่มือซ้ายเล่น เป็นอีกหนึ่ง octave นะครับ จิ้มครั้งแรกจิ้มไปที่โน้ตตัว F จิ้มครั้งที่สองไปที่โน้ตตัว D แล้วเบนขึ้นมา ให้มาถึงโน้ตตัว F อีกทีหนึ่ง อ่าตรงนี้ก็น่าฝึกน่าฝึกเป็นเทคนิคที่พวกมือกีตาร์สมัยก่อนโบราณโบราณเขาใช้กัน อย่างผม <laughs> แล้วก็อืม ลูกนี้ก็เป็นลูกธรรมดา แล้วก็ ลูกนี้น่าสนใจ ก็เป็นลูก trill นะครับต่อไปจากตรงนี้ก็จะเป็นลูก trill เอ่อโน้ต เอ่อ A กับ A sharp เพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นคอร์ด ที่เขาเป็นใช้คอร์ด A ส่งเพื่อที่จะเอ่อเข้าไปในท่อน peak สุดของเพลง ของของท่อน lead ก็เป็น ให้สังเกตว่ามันจะเป็น ตรงนี้มันจะใช้สเกล harmonic minor นะครับ เป็น D harmonic minor ซึ่งจะแตกต่างจาก D minor ธรรมดาก็คือ D minor มันจะเป็น หนึ่ง สองแฟลตสามหนึ่งสองแฟลตสามสี่ห้าแฟลตหกแล้วก็แฟลตเจ็ด แล้วก็ octave แต่ว่า D harmonic minor มีโน้ตที่แตกต่างจาก D minor อยู่ตรงตัว ที่เจ็ดลำดับที่เจ็ดก็คือของของ D harmonic minor ของ harmonic minor เนี่ยจะไม่ติดแฟลตที่โน้ตตัวที่เจ็ด ก็จะเป็นโน้ตตัวที่เจ็ดแล้วก็เป็น octave ไปเลยลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะเล่น D minor B natural minor ให้ฟังก่อน แต่ D harmonic minor จะเป็น นี่นะครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ โน้ต คอร์ด A ที่เขาเล่นมันจะมีโน้ต C sharp อยู่ด้วย จะทำให้ซาวเพราะมาก อยากให้ฝึกในรูปรูปแบบของการวางนิ้วที่ ให้มันอยู่ในบล็อก ก็คือใช้นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ให้อยู่ในช่อง ตัวนี้อาจจะยากนิดนึงต้องใช้นิ้ว ก้อยมือซ้าย hammer on to off ถ้าเราหลีกเลี่ยงการใช้นิ้วก้อยบ่อยๆเราก็จะพบว่านิ้วก้อยเราไม่ค่อยมีความแข็งแรง วิธีที่จะทำให้กล้ามเนื้อของร่างกายเราแข็งแรง หรืออวัยวะใดๆของร่างกายเราในแข็งแรงมีความสามารถมากขึ้นอย่างเช่นสมองอย่างเช่น นิ้วมือกล้ามเนื้อแขนขาอะไรพวกนี้ต้องคือต้องใช้มันให้บ่อยๆถ้าเราหลีกเลี่ยงมันก็ไม่ไม่แข็งแรงสักทีหลายคนพบปัญหานิ้วก้อยไม่มีแรงครับพี่นิ้วก้อยไม่มีแรงครับพี่เพราะคุณไม่ได้ใช้มัน อยากให้ใช้ เยอะๆนะจ๊ะ จบแล้วไม่ยากเกินไปเนาะเอาไปฝึกกัน เพลงละครดีๆดังๆนางเอกสวย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ